กราบสวัสดีน้องที่น่ารักทุกท่านครับกับผมกับ Pokemon Unite นะฮะวันนี้เราอยู่กับ Pokemon ที่ถ้าใครรู้จักนะครับ มั่นใจได้ว่าอายุคุณเกินเลข2แน่นอนนะฮะ นั่นครับคือเต่านะฮะหรือบางคนจะเรียกว่า Kamex ก็ได้นะครับ ถ้าจำกันไม่ผิดนะฮะใน Pokemon นะครับ gen แรกจะมีลิซาดอนใช่ไหมฮะจะมีเต่าแล้วก็มีกบนะฮะบางคนเรียกแบบนี้นะครับจิ้งเหลนไฟเต่าแล้วก็กบนะฮะ Kamex นะครับเป็นตัวละครนะครับที่ทุกสำนักนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพจไทยเพจนอกอะไรก็แล้วแต่ทุกเพจฮะให้เขาเป็น rank SS ครับเหตุผลเลยครับมันคือมี stat ที่ OP มากๆนะครับด้วยตัวของเขาเองครับเขามีพื้นฐาน defense ที่สูงมากนะครับและโคตรอึดนะครับแต่ถ้าบิวดีๆ ออกไอเทมเป็นๆนะครับ Kamex จะเป็นตัวที่มี damage สูงมากตัวหนึ่งนะครับและมันยืนทนกลางวงสุดๆและสกิลก็ดันเป็นสกิลหมู่สกิลป่วนมีเต็มไปหมดครับนะครับฉะนั้นเลยไม่แปลกใจครับทำไมถึงได้ rank SS ของทุกสำนักนะฮะ Kamex ข้อดีของเขาอีกนะครับนั่นคือครับ ตัว Kamex นะครับแบ่งด้วยกันนะครับออกเป็น2สายนะครับที่สามารถเล่นได้นะครับนั่นคือสายโจมตีนะครับแบบ damage จ๋ามากๆนะครับและอีกสายหนึ่งเป็นสายป่วนหรือเป็นสายเปิดสาย support ให้เพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นอยากเล่นสายไหนอันนี้แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ team play ที่คุยกับเพื่อนจริงจังนะครับเพราะทั้งสองสายมีข้อดีหมดนะครับแต่ข้อเสียของมันคือต้องเข้ากลางวงหมดทุกสายนะฮะถึงแม้ว่าจะตีไกลก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอย่างที่บอกไปครับศึกษาความเข้าใจของทุกสายให้ดีๆนะครับคุยกับเพื่อนดีๆว่าเฮ้ยมึงต้องการสายไหนจากกูนะฮะและครับมันจะเล่นได้ครับและรับรองว่าถ้ามี Kamex ในทีมเนี่ยโคตรโหดครับเพราะฉะนั้นลองดูฮะ เรามาดูบิวแรกกันนะครับบิวแรกนะครับจะเป็นบิวสำหรับสายโจมตีนะครับบางคนบอกเฮ้ยพี่ Kamex สาย def พี่นะฮะพี่จะมาเล่นสายโจมอะไรครับพี่ไม่ใช่นะฮะ อย่างที่บอกนะครับ Kamex นะครับเป็นตัวละครที่เอาตรงๆคือที่ได้ rank SS กันแบบทุกสำนักเพราะ Kamex มัน OP มากนะครับถ้าเราสามารถใช้บิวนี้ได้นะครับ Kamex จะกลายเป็นสายโจมตีได้และเป็นสายโจมตีที่โหดมากนะครับนั่นคืออย่างแรกครับสกิลที่ให้ใช้ครับให้ใช้เป็นตัวสกิล Water Spout นะฮะตัวนี้ครับสกิลจะเป็นสกิลหมู่นะครับซึ่งจะใช้ได้ดีมากสำหรับการฟาร์มนะครับเห็นป่ะนะครับมันจะปล่อยน้ำลงมาครับเมื่อสกิลปล่อยน้ำลงมาครับ monster ตัวที่โดนนะครับจะ slow ลงด้วยนะฮะอันนี้คือหัวใจหลักนะครับอันที่2ครับสกิลครับที่หมุนหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วเมื่อกี้นี้นะฮะบางคนถามว่าสกิลนั้นคืออะไรนะครับสกิลนี้นะครับจะทำให้ Kamex เข้าไปอยู่ในกระดองครับและข้อดีครับเวลากดครับมันจะ reset สกิลแรกให้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับจะทำให้ Kamex ครับเวลาบวกครับใช้ได้ถึง3สกิล นะฮะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะครับกดนี้เปิดไปก่อนนะครับ ตีไปครับเห็นป่ะสกิล cooldown ครับไม่ต้องไปสนใจนะฮะเวลาเข้าบวกครับกดหมุนครับสกิล cooldown ทันทีและกดอีกรอบหนึ่งฮะ นะครับเพราะฉะนั้น2สกิลนี้จะเป็น combo ที่ดีมากนะครับและสกิลไอที่เข้ากระดองแล้วหมุนครับจะเปลี่ยนการโจมตีของ Kamex เป็นรอบตัวครับ นึกถึงความโหดออกใช่ไหมครับพอแบบบวกปุ๊บตีเป็นหมู่ครับแล้วหลังจากนั้นสกิลกลายเป็นหมู่ได้อีก2สกิลครับฉะนั้น Kamex จะเป็นอะไรที่โกงมากนะครับและที่สำคัญสกิลนี้นะครับนอกจากจะหมุนและ reset แล้วนะครับตอนที่อยู่ในกระดองนะฮะจะมีพลังป้องกันที่สูงขึ้นด้วยนะครับนี่กดให้ดูครับกดหมุนไปครับหมุนไปครับเห็นป่ะสกิล reset ครับ กดอีกรอบฮะนะครับเห็นป่ะครับ โหดที่สุดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสกิลสายโจมตีนะครับคราวนี้เรามาดูไอเทมบ้างครับว่า Kamex สายนี้ใช้ไอเทมอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับ Buddy Barrier นะครับถือเข้าไปเลยครับกด ulti แล้วเลือดเด้งเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับยิ่ง Kamex เป็นสายที่เข้าไปอยู่ในระยะใกล้นะครับถ้าใครเล่นสายโจมตีนะครับมันจะพาตัวเองพุ่งเข้าไปอยู่ข้างในนะครับแล้ว การที่อยู่กลางวงอย่างนั้นอย่างที่บอกครับรับตีนกันเต็มๆเพราะฉะนั้น Buddy Barrier เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับกด ulti แล้วเลือดเด้งโคตรสำคัญนะครับไอเทมชิ้นที่ 2 ตามมาติดๆนะครับคือชิ้นนี้นะครับเป็นการเพิ่ม damage ให้กับสาย Special Attack นะครับยิ่งตอนนี้เราจะบิวที่เป็นสาย Attack หรือเป็น damage ที่แบบจ๋าๆนะครับไอเทมนี้สำคัญมากนะครับและอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญของเขาเลยนะครับคือไอเทมนี้ครับ Focus Band นะครับถามว่าชิ้นนี้มันดียังไงนี่ครับไอเทมชิ้นนี้นะครับถ้าเรากดไปที่ 20 นะครับมันจะเด้งเลือดให้ 14% ครับคำถามคือมันดียังไงขนาดนั้นเลยเหรอพี่นี่ครับไอเทมชิ้นนี้นะครับไอเนี่ยมันบรรยายไม่ดีนะครับถ้าใครเล่น Nintendo มานะครับหรือมีข้อมูลเล่นเซิร์ฟเก่าๆมาเยอะแล้วนะครับจะรู้ว่า 14% อันนี้เด้งติดต่อกัน 3 วินะครับ4 3 12 12 42% นะครับและที่มัน peak คือมันเด้งเลยครับพอเลือดมันต่ำครับพอเลือดมันต่ำกว่าจุดหนึ่งฮะมันจะเด้งขึ้นมาทันทีครับ14 14 แล้วก็ 14 นะฮะ ไม่สนใจว่าโดนตีอยู่หรือเปล่านะครับพูดง่ายๆคือ Kamex แม่งจะอึดขึ้นแบบอึดโคตรโคตรครับคือของเดิมมันไม่ตายง่ายอยู่แล้วครับมันไม่มีตัวไหน one hit kill Kamex ตายอยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นนะครับเลือดลดครับแล้วมันก็เด้งเด้งเด้งครับทำให้ Kamex อยู่ได้นานมากครับและแจก damage ได้ถ้าเราใช้เซตนี้นะครับมั่นใจได้เลยครับว่าเราจะสามารถใช้สกิลครับ โยนน้ำหมุนโยนน้ำครับหมุนต่อไปเรื่อยๆสักนิดนึงครับโยนน้ำจะรีครับโยนน้ำต่อหมุนได้ต่อโยนน้ำต่อได้ครับได้2ชุดเต็มๆแน่นอนครับยังไงก็ต่อสู้กันจนจบนะครับและถ้าสมมุติว่ามี ulti นะครับกดทัน Buddy Barrier ขึ้นอยู่ได้อีกยาวๆนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือบิลแรกของสายโจมตีครับ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งสายกันครับ นั่นคือสาย control นะฮะ บางคนเรียกจะสายป่วนสายอะไรก็ได้นะครับ สายนี้นะครับใช้เทคนิคการเล่นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เหตุผลเลยนะฮะ นั่นคือต้องใช้การ control ที่สูงมากนะครับ เปิดไม่ดีมีน็อกนะฮะ ตายกลางวงนะครับ เทคนิคหลักๆของสกิลนี้หรือสายนี้นะครับ จะใช้ main ด้วยกันอยู่ 2 สกิลนะครับ นั่นคือต้องเปิดด้วยสกิล Surf นะฮะ คือสกิลที่2นะครับ เปิดเข้าไปกลางวงนะครับ จากนั้นกด ulti นะครับ เพื่อครับทำให้ตัวเองมีเกราะ และถ้าใครใส่ไอเทมถูกชนิดเข้าไปนะครับ เมื่อกด ulti แล้ว damage ของตัว Kamex จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 20%นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะต่อด้วยใช้สกิล Hydro Pump นะครับผลักมอนออกหรือผลักมอนเข้าไปหาเพื่อน แล้วแต่ step นะครับ คือถามว่าทำไมสกิลนี้ถึงเล่นชอบเล่นทิศสายนี้อันนี้เห็นปะครับ เปิดเข้ามาครับ จากนั้นกด ulti นะฮะ กด ulti เสร็จปั๊บครับ อยากได้ตัวไหนเล็งครับ แล้วผลักออกไปให้เพื่อนนะครับ นี่คือ build ที่แบบส่วนใหญ่เล่นกันเลยครับ นั่นคือ Kamex ถ้าเป็นสายป่วนจะเล่น build นี้ครับ ไถเพื่อเปิดนะฮะ จากนั้นครับ แล้วก็ใช้สกิลน้ำตัวนี้พุ่งออกไปนะครับ สกิลน้ำ Surf นะครับ ทุกครั้งที่กดนะครับ มันจะพา Kamex พุ่งไปข้างหน้านะฮะ แบบเมื่อกี้นะครับ เลือกทิศทางได้ครับแล้วที่ไหนพุ่งไปนะฮะ monster ทุกตัวที่โดนจะติด mini stun นะครับ และอีกสกิลหนึ่งคือ Hydro Pump นะครับ Hydro Pump ข้อดีคือมันเลือกทิศทางได้เหมือนกันครับ อย่างเงี้ยครับ อยากได้ทิศไหนครับ เดินเข้าไปครับ ฉีดเข้าไป มันผลักเข้าไปครับ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเป็นสกิลผลักที่ดีนะครับ สกิล Surf นอกจากจะเปิดแล้วมันยังหนีได้ครับ นั่นเลยเป็นข้อดีของสายนี้นะครับ นั่นคือถ้าเล่นเป็นเล่นดีๆ เล่นแบบคล่องมือนะครับ สกิลนี้หรือสายนี้ป่วนมากนะครับ และสายนี้จะมี cooldown สกิลที่สั้นมากๆนะครับ และมีสกิล damage ที่แรงเห็นไหมครับ เปิดไปครับ จากนั้นไถเอาไว้เห็นปะนี่ครับ combo แค่นี้ครับ ครึ่งหลอดครับ แทบจะนอนแล้วฮะไปไหนลูก ไปไหนลูก เรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นครับสายนี้เอาจากใจนะครับ เป็นสายอีกสายหนึ่งที่ damage ได้แรงมากนะครับ ถ้าคุมเป็นนะฮะ คุมเป็นคุมเข้ามือ สายนี้ป่วนจริงนะครับ แต่ต้องใช้ทีมเวิร์กที่ดีมากนะฮะ สายนี้นะครับ เปิดไปเพื่อนไม่ตามก็แหงนมานักต่อนักแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราถนัดสายไหน เพื่อนเราชอบสายไหน สไตล์การเล่นของเราและเพื่อนเป็นแบบไหนอะไรยังไง ลองฝึกดีๆครับ รับรองว่า Kamex ตอบโจทย์ทุกสกิลและทุกสายแน่นอนครับ คราวนี้มาดูไอเทมครับของ build ที่เป็นสายป่วนหรือเป็นสาย control บ้างครับ สายป่วนถามว่าใช้ build แบบไหนฮะ สายป่วนนะครับจะมีไอเทมของ 2 ชิ้นที่เหมือนสายโจมตีเลยนะครับ นั่นคือ Buddy Barrier ยังไงก็ต้องใส่บอกข้อดีกันไปแล้วนะฮะ อันถัดมาคือแว่นนะครับ อันนี้เพิ่ม damage นะครับ ยังไงก็คือเพิ่ม damage ต้องใช้อยู่ดี และอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ นั่นคืออันนี้ครับ Energy Amplifier นะฮะ ถามว่าข้อดีมันคืออะไรนะครับ ข้อดีของอันนี้เลยนะครับ นั่นคือครับหลังจากที่ใช้ท่า ulti นะครับ Pokemon จะใช้ damage ได้ดีขึ้นนะครับ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้นะครับเวลามันพุ่งเข้าไปแล้วครับมันไปเปิด ulti กลางวงครับ damage มันจะขึ้นมาแบบจ๋าๆมากนะครับจ๋ามากๆจริงๆนะฮะ และนอกเหนือจากที่มันเขียนกันอยู่ตรงนี้นะครับมันยังมีอันนึงที่มันไม่ได้เขียนบอกเรานะครับหรือว่าเขาถอดออกไปก็ไม่มั่นใจนะครับเพราะไม่ยอมเขียนมานะครับนั่นคือมันจะลด cooldown ของสกิลลงด้วยนะฮะฉะนั้นไอเทมชิ้นนี้ดีมากนะครับสำหรับสายป่วนนะครับอย่างที่บอกนะครับมันไถน้ำเข้าไปกลางวงครับกดเปิด ulti ครับแล้วผลักตัวออกมาให้เพื่อนตัวนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับนั่นทำให้เราสามารถเปิด ulti ได้ดีขึ้นสกิลการบวกจะดีขึ้นและทำให้เราเพิ่ม damage ได้ดีขึ้นนะครับแต่อันนี้ย้ำนะครับต้องใช้ความสามารถเล่นนิดนึงนะฮะมันจะไม่ง่ายเหมือนสายโจมตีที่พุ่งเข้าไปหมุนๆกดหมุนๆกดยังไงเลือดเด้งทันมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากเล่นสายนี้ลองฝึกให้เข้ามือครับรับรองว่าเล่นคล่องนี่เพื่อนแบบตามตัวเข้าตีกันทุกครั้งแน่นอนฮะ คราวนี้มาดูพูดถึง skill play กันบ้างครับอย่างที่บอกไปตอนต้นเกมเลยครับ Kamex ครับสามารถเล่นได้ทุกเลนนะฮะและนั่นคือเหตุผลหลักๆว่าทำไมถึงให้ Kamex อยู่ที่ rank SS กันนะครับ ง่ายๆเลยครับเหตุผลเลยครับเพราะว่า Kamex นะฮะ เขาเข้าได้ทุกอย่างครับมีทั้งสกิลหมู่นะครับมีทั้งสกิลหนีมีทั้งสกิลเร็วนะครับเพราะฉะนั้น Kamex เป็นอะไรที่สุดยอดครับอยากเล่นเลนไหนเล่นครับอยู่เลนบน control ได้ไหมได้นะครับหรือจะไปเข้าป่าเพื่อฟาร์มแล้วปล่อยให้เพื่อนเล่นได้ไหมคำตอบก็คือได้อีกเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้น เล่นตัวไหนอะไรยังไงนะครับฝึก Kamex ดีๆครับมันเป็นตัว SS ที่ทุกสำนักยอมรับนะฮะแล้วก็เก่งแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ เพราะฉะนั้นหลักๆวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ